มีคนถามผมมาว่าในแต่ละวันผมทำอะไรบ้าง ผมไม่มีงานเป็นของตัวเองเหรอ เห็นไปช่วยชาวบ้าน เห็นไปช่วยคนโน้นคนนี้ตามจังหวัดต่างๆ เรื่องจริงๆก็คือมีครับ แล้วก็มีเยอะด้วยครับ อย่างวันนี้ก็มีเหมือนกันครับ อย่างวันนี้เจ้าหน้าที่รังวัดที่ดินก็ได้นัดหมายให้ไปเจอกันที่แปลงที่ดินครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็คืออยู่ที่นครนายกนะครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าในหนึ่งวันของผมเนี่ยผมจะเจอใครหรือว่าจะมีใครผ่านพบมาให้ผมเนี่ยได้ช่วยเหลือบ้างเล็กๆน้อยๆมากน้อยอะไรอย่างเงี้ยคงแตกต่างกัน แต่ผมอาจจะเจออย่างเงี้ยทุกๆวันเลยครับ ณ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านนครนายกนะครับ แล้วดูสิครับว่าเช้าวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวผมบ้าง เนื้องานของผมวันนี้จริงๆก็คือเจ้าหน้าที่รางวัดที่ดินนัดผมไปเจอกันที่แปลงที่ดินของผมครับที่ซื้อไว้ที่นครนายก เรามาเริ่มกันด้วยการตื่นนอนในยามเช้าที่บ้านของผมที่นครนายกนะครับ อันนี้คือให้ดูบรรยากาศเฉยๆนะครับว่าเออทำไมผมถึงเลือกมาสร้างบ้านที่นครนายกนะครับ อันนี้คือเมื่อเปิดประตูห้องนอนมาก็จะเป็นแบบโอเพนแบบนี้เลยครับ ก็คือเป็นหลังบ้านของผม จะเห็นมองเห็นภูเขาครับ แล้วก็ทุ่งนา มันค่อนข้างใกล้กรุงเทพครับ แล้วก็ยังมีกลิ่นอายของความเป็นต่างจังหวัดอยู่ครับ แต่ว่าแฝงไปด้วยความเจริญ อันนี้คือส่วนของหน้าบ้านนะครับ ด้วยความที่ไม่ค่อยมีเวลาเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะเห็นครับว่าเออเวลาที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมกับลูกน้องเนี่ยก็มักจะไปอยู่กับบ้านของคนที่ยากไร้มากกว่า ก็คือไปช่วยเขานั่นเองทำให้บ้านของตัวเองนะครับมันยังไม่เสร็จสักทีนึงครับกองดินกองอะไรก็ยังอยู่เหมือนเดิมยังทำอะไรไม่ได้ครับ วันนี้มีรางวัดที่ดินนะครับ ก็เลยเอาเสาหลักปูนไปด้วยครับ เพื่อที่จะเอาไปมาร์กตำแหน่งเอาไว้ครับ เพื่อที่จะได้หาง่ายๆครับ ก็จะปักคู่กับหลักโฉนดเลยครับ เพราะว่าหลักโฉนดมันเตี้ยเรี่ยดินนะนะ เวลาที่เรามีการปรับมีการถมการไถอะไรอย่างเงี้ยครับ บางทีมันจะถูกกลบหายไปได้นะครับ ให้ดูข้างบ้านครับ ให้ดูจริงๆนะครับว่ามันไม่ได้เสร็จจริงๆนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยพยายามที่จะทำเป็นลำธารน้ำตกนะครับ ที่ไหลอยู่ข้างบ้านอะไรเงี้ยครับ มีสวนหินมีต้นไม้อะไรเงี้ยอยู่ แต่ดูดิครับ ยังไม่เสร็จเลยครับ ก็ไปบ้านเพื่อนที่ยากไร้ก่อนครับ ตรงนี้ก็คาโดเดไว้เลยครับ น้ำเนื้ออะไรก็ยังไม่ได้ไหลมาสักทีนึงครับ คือนานแล้วครับ น้ำยังไม่เคยมีอยู่ในไอ้ตรงนี้เลยครับ ก็ทำค้างๆเอาไว้อย่างนี้แหละครับ ผมมาอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆบางคนนะครับ บอกว่าเออรวยแล้วก็ช่วยคนอื่นได้ดีแล้วอะไรเงี้ย ผมจะบอกเพื่อนๆจริงๆนะว่าผมยังส่งดอกบ้านอยู่เลย ผมยังส่งบ้านอยู่เลยครับ ล้อรถผมครับ ยางรถผมครับ เข้าปีที่สี่แล้วครับ ผมยังไม่เปลี่ยนเลยครับ ผมอะไปดูมันแตกลายงาหมดแล้วครับ ดังนั้นนะครับ ผมอยากจะบอกว่าอย่ามองว่าผมรวยแล้วก็ถึงไปช่วยคนอื่นเลยครับ ผมไม่ได้รวยเลยจริงๆครับ สาบานได้เลยยังเป็นหนี้เขาอยู่เลย แต่สิ่งที่ผมคิดนะครับ มันมีเพียงเงื่อนไขเดียวเลยครับ ก็คือถ้าเกิดว่ารอให้ผมรวยก่อนนะผมต้องไม่ได้ช่วยใครแน่เลยครับ และด้วยความที่ผมไม่รวยแต่อยากทะลึ่งช่วยเหลือคนอื่นนี่แหละครับ มันจึงทำให้การช่วยของผมแต่ละครั้งเนี่ย ผมต้องคิดพิถีพิถันมากเลยครับว่า จะช่วยยังไงให้เขาแบบอยู่ได้ไปตลอดอ่ะโดยที่แบบผมกลับมาแล้วอ่ะเขาดีขึ้นอ่ะไม่ใช่แบบว่าเวลาที่ผมกลับมาแล้วแล้วเขาก็ใช้เงินหมดไปแล้วแล้วเขาก็สู่สภาพเดิมอะครับ ไปไปไปครับเลิกบ่นครับไปไปวันนี้เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศโดยรอบของนครนายกครับที่ที่ผมสร้างบ้านไว้นะครับ เส้นทางระหว่างเดินทางเนี่ยแล้วข้างๆทางเนี่ยครับก็จะเต็มไปด้วยแบบ ภูเขานะครับช่วงนี้ก็ จะมีหมอกในยามเช้าแต่ว่าอันนี้ก็คือหมอกมันจางไปแล้วเนาะภูเขาก็จะอยู่ใกล้ๆเราอะครับอย่างที่เห็นนี่เลยครับเห็นไหมครับวิวนี้ก็คือสวยค่อนข้างจะสวยผมชอบนะครับ ข้างทางที่เราเจอเนี่ยครับก็คือยังเป็นธรรมชาติอยู่ครับยังมีชาวบ้านมาเก็บผักเก็บอะไรอยู่เลยครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ได้ผักเต็มเลยอะ
จ้า
ตำลึงเหรอะครับป้า
ตำลึงจ้ะ
ได้หนึ่งหม้อเลยใช่ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
เออเยอะเลยอะเต็มตะกร้าเลย
เก็บไปขายด้วย
เอา เก็บไปขายได้ด้วยเหรอ
จ้า
มีมีตำลึงอย่างเดียวเหรอครับป้า
จ้าหน่อไม้ก็มีอยู่บ้านอ่ะหน่อไม้ต้มอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าไปเก็บไปขายที่ไหน
ในจปร
ในจปรโอ้ยดีจังเลย ที่ผมอยู่ตรงนี้
ตรงไหน
ตรงเนี้ยข้างหน้าเนี่ยทางขวามือ
เลี้ยวเข้าไปน่ะนะ
ครับ อ่ะผมไปแล้วนะ
จ้า
<laughs> โอ้ได้ผักเต็มเลยอะครับโอ้ยกำละยี่สิบที่ป้าได้เป็นร้อยนะครับเนี่ย
เห็นไหมครับว่าตรงนี้ครับมันใกล้กรุงเทพมากเลยนะครับแต่ว่าผักหญ้าข้างๆทางเนี่ยครับชาวบ้านยังหาเก็บกินเอาไปขายกันได้อยู่เลยครับแล้วก็มาถึงที่ดินของผมที่ซื้อไว้แล้วครับก็มาเจอคุณยายที่มาหาผักข้างๆทางอีกคน
ปกติยายจะมาหาอยู่ในนี้เหรอ
นานๆมา
นานๆมา อ๋อ แล้วไหลบัวไปทำอะไรกินนะยาย
เอาก็สอบไปแกงไปต้มไปผัด
อ๋อ ยายเอาไปแกงใช่ไหมไม่ได้เอาไปขายใช่ไหม
เอาไปขาย
อ๋อเอาไปขายด้วย
จ้ะ
แล้วปกติยายเอาไปขายที่ไหน
แถวบ้านนั่นแหละ
แถวบ้านเหรอ
จ้ะกำละสิบบาท
กำละสิบบาท ยายอายุเท่าไหร่เนี่ย
หกสิบกว่า
อย่างเท่อะ นี่มันกุชชี่นี่นะ <laughs>
ถ้าคนที่ชอบธรรมชาติชอบความเงียบสงบจะเข้าใจว่าทำไมผมถึงซื้อที่ดินที่นี่
ข้างทางก็คือเราสามารถเก็บกินได้หมดเลยนะ มันค่อนข้างจะธรรมชาติอุดมสมบูรณ์แล้วก็ ไม่ค่อยมีสารพิษอะไรที่นี่อ่ะ ตรงนี้เยอะเนี่ย โอ้ ใช่ระวังนะครับ แก่แล้วยังแบบว่าแข็งแรงอยู่เลย มีไหมครับยายไหลมัน
นี่ไรมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ กินได้ใช่ไหมครับ
จ้ะ
เออ เดี๋ยวผมตามลงไปเดี๋ยวผมตามลงไป
บางคนเห็นยายแล้วก็บอกว่ารู้สึกสงสารจังเลยทำไมแก่แล้วยังมาหาอะไรอยู่ในคลองนะอันตรายอะไรอย่างเงี้ยผมอยากจะบอกว่าอย่าไปดราม่าเลยครับมันเป็นวิถีธรรมชาติครับของคนต่างจังหวัดถ้าเขาไม่ได้ทุกข์ทรมานเจ็บป่วยอยากให้เรามองภาพว่ามันเป็นภาพที่สวยงามตามธรรมชาติของชาวบ้านตามชนบทพื้นบ้านมากกว่าครับยายผมก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
เป็นวิถีชาวบ้านที่แบบว่าเก็บผักตามธรรมชาติกินนะนะ
จะขายซื้อยาสูบ
อ๋อจะขายไปซื้อยาสูบ
เออ
แหม แล้วยาสูบมันเท่าไหร่ล่ะ
ซองละ สิบห้าบาท
ซองละสิบห้าบาท
จ้ะ
แล้วนี่แล้วนี่ขายยาสูบได้กี่อัน
สงสัยไม่ได้ขายหรอก อืม
ไม่มีเหรอ
จริงๆที่แปลงนี้ภูเขาล้อมรอบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับแล้วภูเขาที่เห็นตรงหน้านั้นก็คือเป็นวิวเขาใหญ่นะครับ ที่ล้อมรอบไปเลยครับแล้วก็คลองเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเคลียร์เนี่ยนะครับ ก็จะกลายเป็นคลองที่เป็นแบบนี้เลยครับ ซึ่งผมเคยลองเคลียร์ไปแล้วรอบหนึ่งครับแต่ว่าก็ไม่ได้ใช้ทำอะไรในคลองก็เลยปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละครับให้มีผักมีหญ้าขึ้นชาวบ้านก็จะได้มาเก็บเอาตรงนี้ครับ เอาละครับงานเข้ายายครับกระเป๋ากุชชี่ยายหายไปครับระหว่างหาผักครับ
ระวังข้างล่างปะ ถือลงไปไหม
หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอครับไม่รู้ว่าในนั้นมีสินทรัพย์มากน้อยแค่ไหนครับกระเป๋าใบหรูด้วย สุดท้ายเราสามคนครับก็ต้องมาช่วยกันหากระเป๋าใบงามอันนั้นแหละครับลงไปหากันให้ทั่วไปหมดเลยครับไม่รู้ว่าไปวางไว้ตรงไหน
ยายกระเป๋าหาย
ทีนี้ก็เอาให้วุ่นเลยครับ
ย่ามสวยๆอ่ะสีขาวๆอ่ะ
เจ้าของกระเป๋าก็คงใจคอไม่ดีแล้วล่ะครับแล้วก็ น่าเสียๆครับเพราะว่าเอาไปตั้งไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ครับไอเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าในนั้นมันมีของมีค่ามากแค่ไหนแต่ ถ้าเกิดว่าเป็นคนแก่เนี่ยครับคืออะไรของเขาหายนิดหายหน่อยนะครับใจเขาไม่ค่อยดีอยู่แล้วครับไม่ว่ามันจะมีมูลค่ามากน้อยแค่ไหนแต่สุดท้ายแล้วมันจะมีมูลค่าทางจิตใจกับเขาอยู่แล้วครับ เราก็เลยต้องช่วยกันหาครับ สุดท้ายก็เจอครับ
แหมกระเป๋าหลุยอยู่นี่เอง โอ้ ยังไง
แค่เนี้ย
ได้แค่นี้
อืม
เอายายไม่ต้องหาแล้วเอา ยาย เอาไปซื้อยาสูบใช่ไหมผมมีเศษเศษอยู่แค่นี้แหละ จะไปซื้อยาสูบใช่ไหม
จ้ะ
ผมมีอยู่แค่นี้เลยนะ
จ้ะ
ยาสูบอันเท่าไหร่
สิบห้าบาท
สิบห้าบาท อันนี้น่าจะน่าจะสูบได้หลายอันอยู่
จ้ะ
โหยายอย่าว่าผม โอ้ยกระเป๋านี่หายใช่ไหมเนี่ย นี่ที่นี่ที่หากันนี่คือหาใบนี้ใช่ไหม
จ้ะ
โอ้โหอย่างเท่อะ
สุดยอด
สุดยอดเลยนี่มันเป็นแฟชั่นชัดๆ
<laughs> ไปไหนไป
เอาเอาเอา
ไปเขาก็ไป
ไปขึ้นเขาก็ได้ด้วยใช่ไหม
จ้ะ
โชคดียาย
จ้ะ
ยายไปแล้ว
อ่ะยายไปแล้วทีนี้ก็รางวัดแบ่งเขตที่ดินก็มาแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็คือจะเป็น ที่ที่อยู่ในอำเภอเมืองนครนายกนะครับ แล้วก็อยู่ในเขตของเอ่อวังรีนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยผมชอบที่แปลงนี้มากเลยนะ ให้ดูวิวเขาเลยนะครับ ก็คือภูเขาเนี่ยมันล้อมรอบมากเลย แล้วเชื่อไหมว่าผมอะลองมาเทสนกนางแอ่นน่ะที่เป็นนางแอ่นที่ใช้กินรังอะบริเวณนี้ครับเป็นจุดที่มีนกนางแอ่นด้วย ผมก็เลยรู้สึกว่าเออผมซื้อไว้เนี่ยถ้าวันหนึ่งผมไม่รู้ทำอะไรเนี่ยผมก็ทำบ้านนกนางแอ่นตรงนี้นี่แหละ แล้วก็มันค่อนข้างจะแบบมันธรรมชาติมากๆอ่ะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าผมแบบว่าเอ่อให้ฟังเสียงธรรมชาติเนี่ยมันจะมีแต่เสียงนกร้องระงมเต็มไปหมดเลย ที่เห็นข้างหน้านั่นเป็นเขาใหญ่นะครับแล้วผมก็นับทิวเขาได้อยู่ที่ประมาณยี่สิบลูกเลยครับที่มันอยู่ล้อมรอบอ่ะเป็นแปลงเดียวเลยนะครับที่ผมหาที่มาแล้วแล้วภูเขามันแบบ อยู่รอบเลยครับอยู่รอบแบบอยู่รอบจริงๆเลยครับก็เป็นแปลงนี้แปลงเดียวแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยหญ้ามันจะรกสักนิดนึงนะครับเพื่อนหลายคนก็จะรู้สึกว่าบางบางบางทีก็จะไม่แปลกสำหรับเพื่อนนะครับเพราะว่าเอ่ออาจจะอยู่ในเขตที่มันเป็นวิวเขาที่มันแบบว่าวิวเขาล้อมไปแบบนี้ก็มีเหมือนกันแต่สำหรับผมเนี่ยก็คือที่ผมว่ามันมันโอเคเลยก็คือเนื่องจากว่าส่วนใหญ่แล้วที่ที่เป็นแบบนั้นน่ะคือจะไกลจากกรุงเทพออกไปครับตรงนี้ก็คือมันไม่ได้ไกลจากกรุงเทพแล้วถ้าเกิดว่าในบั้นปลายชีวิตเนี่ยเอ่อเกิดเราต้องเข้าเมืองอยู่อะไรอย่างเงี้ยแก่ตัวไปต้องรักษาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับบริเวณนี้มันก็ยังใกล้กรุงเทพอยู่เราก็ยังเป็นธรรมชาติอยู่อะไรเงี้ย ในอื่นเลยไม่ได้เนี่ยคือไม่ไม่รู้จะทำกินอะไรเนี่ยผมก็สร้างบ้านนกนางแอ่นตรงนี้แหละ <laughs> เพื่อที่จะให้ตัวเองมีรายได้โดยที่ตัวเองไม่ต้องทำนะครับเอออันนั้นคือที่ผมแบบคิดคิดไว้ก็คือตอนที่ผมมาดูที่เนี่ยผมได้มาเทสนกนางแอ่นดูแล้วเออมันมีจริงๆด้วยในช่วงหน้าหนาวนี่คือหมอกแบบว่าเต็มเขาเลยนะครับ ที่ตรงนี้จริงๆเหมาะกับการปลูกทุเรียนมากเลยนะครับ แบบว่าเป็นดินเป็นดินป่าหินที่แบบเหมาะกับการปลูกทุเรียนมากเลย ในละแวกใกล้ๆกันติดๆกันเนี่ยแหละครับ มีสวนทุเรียนแปลงใหญ่ครับ ให้ผลผลิตดีมากเลยครับ อืม บริเวณนี้แบบปลูกผลไม้ได้เยอะครับ มะยงชิดอะไรเงี้ยมีเต็มไปหมดเลย ก็ผมก็เพิ่งรู้ครับว่านครนายกเนี่ยสามารถที่จะปลูกผลไม้ได้หลากหลายชนิดมากเลย เพื่อนที่อยู่ที่นี่ถ้าเกิดเจอผมหรือว่าเจอโทนอะไรเงี้ยครับ ก็ทักทายกันได้นะครับ ส่วนเพื่อนคนไหนที่แบบว่าอยู่ที่อื่นหรือว่าแบบกำลังหาที่อยู่อะไรเงี้ยครับ ก็มาอยู่ใกล้ๆกันก็ได้นะครับ เผื่อว่าผมจะได้ฝากบ้านนกไว้บ้าง หรือว่าฝากสวนทุเรียนไว้บ้าง หรือว่าฝากรดน้ำต้นไม้บ้าง แล้วถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้หนึ่งคลิปก็นั่นก็คือคลิปที่น้องครับปลูกทุเรียนบนหัวคะนาครับ ที่ของน้องก็อยู่ใกล้ๆกับที่ของผมนี่แหละครับ เออเนี่ยครับ ที่ผมบอกว่าน้องเขาปลูกทุเรียนบนหัวคะนาได้ โดยเริ่มจากหัวคะนาเล็กๆแล้วเอาทุเรียนไปลงนะครับ จนในที่สุดเนี่ยติดลูกแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือได้ลูกได้เยอะเลยครับ แล้วก็สวยด้วย ก็คือที่แปลงนี้แหละครับ อยู่ใกล้ๆกับของผมนี่แหละครับ ขับมาหน่อยเดียวก็เจอเลยครับ เนี่ยฮะ และเนื่องด้วยโซนนี้เป็นโซนที่มีผลไม้เยอะ ดังนั้นเนี่ยเราจึงสามารถที่จะเข้าไปถึงสวน แล้วก็ซื้อผลไม้จากในสวนได้เลยครับ ผลไม้แต่ละบ้านเนี่ยเยอะจริงๆครับ เงาะมังคุด เอ่อทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ ส้มโอมะยงชิดเนี่ยคือแบบว่าเด่นๆเยอะเยอะมากครับ แล้วผมก็จะชอบซื้อมาแบบเนี้ยครับ ซื้อแล้วไม่ได้แบบว่าเอาไปกินแบบว่าคนเดียวอย่างที่คิดนะครับ คือซื้อแล้วเนี่ยก็เอาไปให้คนที่เขาแบบว่ายากไร้ได้กินได้อะไรอย่างเงี้ยครับ หลายๆครั้งที่เพื่อนจะเห็นว่า เอ๊ะผมเอาทุเรียนไปให้ เอาทุเรียนไปฝากอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็มาจากแบบนี้แหละครับ ก็คือไปซื้อจากในสวนของเกษตรกรนะครับ แล้วก็เราจะได้ราคาที่มันถูกกว่าหน่อยนึง เราก็เอาไปแจกคนที่เขาแบบว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้กินด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ มาครับ ใครอยากสร้างบ้านในสวนผลไม้ก็มาอยู่ใกล้ๆกันครับ ผมฝากรดน้ำต้นไม้ด้วย สุดท้ายนี้ใครดูจบก็ขอให้ถูกหวยตามเคยนะครับ อย่าว่ากันเลยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ไม่มีสาระอะไรเลย